ข่าวดีเราชนะลุ้นรับเงินเพิ่มอีกคนละ7,000บาทใครยังไม่ได้รีบทบทวนสิทธิ์ด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ความคืบหน้าของโครงการเราชนะเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 คนละ7,000บาทซึ่งก็มีรายงานข่าวนะคะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรามาเพื่อขออนุมัติวงเงินเพิ่มจากรัฐบาลเพื่อขยายสิทธิ์ของโครงการเราชนะนะคะล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิต ผู้อำนวยการสานักง,งานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังประเมินว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการราชนะจะมีมากกว่าเป้าหมายที่คาดการไว้ที่31.1ล้านคนก็อาจจะเพิ่มเป็น3.2ล้านคนดังนั้นกระทรวงการคลังก็จะเสนอครมพิจารณาอนุมัติจัดสรรงบเพิ่มเติมเพื่อใช้ในโครงการเราชนะเพิ่ม สำหรับความคืบหน้าของโครงการเราชนะณวันที่1มีนาคม2564ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะตั้งแต่วันที่15กุมภาพันธ์จนถึงวันที่1มีนาคม2564าจำนวน1.8ล้านคนสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน13.7ล้านคนได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่5คกุมภาพันธ์2564เป็นต้นมาจำนวน3 2 4 0 0 4ล้านบาทสำหรับประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังจากโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ w w w r ์ไ a com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้ว มีจำนวนมากกว่า16.2ล้านคนและมีการใช้ใจ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่18กุมภาพันธ์2564เป็นต้นมาจำนวน34,496.9ล้านบาทรวมมีผู้ใช้สิทธิโครงการราชนะทั้งสิ้น29.9ล้านคนคิดเป็นมูลค่าการใช้ใจ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า66,897.3ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินหรือว่าร้านค้าธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการเราชนะรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจํานวนมากกว่า1.1ล้านกิจการโดยส่วนใหญ่เป็นวงเงินสิทธิ์ผ่านร้านธงฟ้า ร้านค้าทั่วไปและอื่นๆและร้านอาหารและเครื่องดื่มซึ่งโคศกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าในปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการราชนะรวมแล้ว31.05ล้านคนเมื่อรวมกับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่คาดว่าจะมีประมาณ1.8ล้านคนจะทำให้ยอดรวมในโครงการเราชนะเพิ่มขึ้นเป็น32ล้านคน อย่างไรก็ตามก็จะทราบจำนวนที่แท้จริงจะทราบหลังจากการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเสร็จสิ้นนะคะว่าจะมียอดเพิ่มเติมเท่าไรและจะต้องของ,งบประมาณเพิ่มจากคอรมอเท่าไรจากปัจจุบันคอรมออนุมัติงบประมาณของโครงการเราชนะไว้จานวน2 1แสนล้านบาททั้งนี้ในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ลงทะเบียนประเมินว่าน่าจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดเพราะเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ